สวัสดีครับวันนี้พามา กันที่อำเภอหัวหินครับจังหวัดประจวบครับ วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวนะครับเป็นปลูกสร้างเองนะครับเสร็จเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับ เป็นบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำครับเนื้อที่ ห้าสิบตารางวา ตรงนี้เรียกว่าซอยอำนวยผลนะครับ ซอยหนึ่งทับเก้านะครับ เป็นบ้านพร้อมสระว่ายน้ำนะครับ บรรยากาศร่มสบายมากเลยครับ สระว่ายน้ำขนาดสามคูณหกเมตรนะครับ มีพื้นที่รอบสระเดินได้สะดวกเลยแล้วก็ ตรงด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องควบคุมระบบน้ำของสระน้ำนะครับ หลังนี้เป็นบ้านใหม่นะครับ เพิ่งจะสร้าง สระน้ำระบบคลอรีนนะครับ มาครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาชมภายในบ้าน อันนี้เป็นภายในบ้านนะครับเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงครับ กว้างๆเลยครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ห้องนอนนะครับห้องหนึ่ง ด้านหน้า แล้วก็ ขยับมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนใหญ่นะครับซึ่งสามารถเปิดประตูครับออกไปสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำด้านในด้วย นะฮะ มีฝักบัวมีกระจกนะครับ หลังนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเราเข้ามาครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับ ราคาไม่แพงครับ เหมาะสำหรับไว้พักผ่อนได้นะครับ เงียบสงบครับลมพัดเย็น